เป็นโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอนเป็นที่ยอมรับเป็นที่ชื่นชมคณะครู นักเรียนผู้ปกครอง และองค์กรต่างๆในชุมชน โดยเฉพาะบุคคล จัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านควนยวน ผมกับผมขอแนะนำ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ด ท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลโคก
เลี้ยงประมงในการรักษาสภาพแวดล้อมเพื่อที่จะให้คุณภาพชีวิต
ขุดหลุม กว้างคูณยาวคูณลึกประมาณ ห้าสิบ คูณ ห้าสิบ ร้อย กรัมต่อหลุมครับ
ดูแลโดยการตัดแต่งกิ่ง และกำจัดวัชพืชและสาร
อี เอ็ม คือ อี เอ็ม คือการที่นำพืชผักผลไม้และก็กากน้ำตาลมาผสมกันแล้วก็มา อี เอ็ม คือสารจุลินทรีย์ครับ
อ๋อจุลินทรีย์
ครับ
มันมีประโยชน์
ชอบไหม ชอบมันนี่กัน
ตะลึงแล้วมึงไงเจนไม่อย่าเล่นกับผมเล่น ไปแล้วนะเฮ้ยหมาเลย มากินตีนเลยมามากินมา เราไม่กุนคุยด่า
โครงการหนึ่งถือว่าเป็นโครงการที่มีความสำคัญในเรื่องของการจัดการศึกษา โดยเฉพาะการจัดการศึกษาในยุคเลือกเหมือนกันนะครับโรงเรียนนำร่อง ปีนี้นะครับเราใช้นำร่องในเรื่องการจัดการศึกษาแบบนี้ ในความตั้งใจในความเสียสละโดยเฉพาะ ผู้ปกครองนักเรียนผมเชื่อว่าท่านต้อนรับท่านด้วยความด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับถึงแม้ว่าเราอาจจะมีข้อจำกัด
กราบเรียนท่านรอง ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาเขตสองสาม ท่านผู้อำนวยการ คณะครู โรงเรียนบ้านควนยวน ท่านผู้มีเกียรติ และพี่น้อง ผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนบ้านควนยวนที่เคารพรัก และสวัสดีลูกๆนักเรียนโรงเรียนบ้านควนยวน